สวัสดีค่ะพบกันกับช่องแม่พลอยพลายเมษานะคะ
ช่อง
นี่
ช่องภายในสามารถ
แม่สาว แม่สาวพาน้องปอนหลงป่า ดู นะคะ นี่ค่ะ
นี่เราเราเข้าทางผิดหรือเปล่านี่ไง
เขาปลูกหญ้าอยู่ตรงนู้นนะคะเราจะไปตรงที่ปลูกหญ้าแต่เราเข้าทางผิด
เข้าทางไหนกัน
แม่
ฮะ
ทำไมทำบาปเท่นี่ เอ้ยผ่านนี่ไงนี่ไงไปได้ไปได้ ค่อยๆไปเด้อมันมีหลุมหรือเปล่า
นู่นมันไปไม่ได้
<laughs>
เอาลงก่อน ผิดทาง
ผิดทาง เออแม่พาหลงป่า <laughs> ไม่ใช่มันไปได้อยู่หรอเดี๋ยวหนูไปดูก่อน
ได้ไหม
มันติดหนาเพื่อนอะ ไปไม่ได้นะ
ก็ใช่ไง
นะคะ ไปค่ะ กลับรถกัน <laughs> ไหวไหมแม่หนูช่วยไหม
พูดแล้ว
<laughs> แม่สาว แม่เป็นไรนะ
น้ำบาดกระสิ
<laughs> ทำไมแม่ขี่รถเข้าป่าอย่างนั้นนะ
มันมาผิดทางอ่ะ ก็พ่อบอกว่าทางนี้มาได้นะแม่ก็ว่าทางนี้มาได้ เราเดินลัดไปตรงนี้เลยเราจอดรถไว้นี่
โอเคค่ะไปทางนี้ดีกว่าไหม
ฮะ
ทางนี้
นี่ไงได้อยู่
ไปได้เหรอนำไปเลย ไปที่ปลูกหญ้านะคะ โอ๊ยหมวกหนูตก
นี่ไงที่ของเรา ที่ปลูกหญ้าไว้ให้เมษา
ปลูกหญ้าไว้ให้เมษากิน
ไม่ถ้าตรงนี้มันทะลุได้มันก็มาได้เรามาผิดทาง เราต้องเข้าซอยนู้น
นี่มาใส่ทางนี้ก็ขี่ได้ปะ
นี่ไงมันมาไม่ได้เนี่ยมันติด
ติดดิน คนมาช่วยก็เยอะอยู่นะคะ
ไม่ได้มาเชื่อค่ะพ่อจ้างให้มา
อ๋อพ่อจ้างเหรอ
จ้ะพ่อจ้าง
กี่บาทแม่
ก็คนละสามร้อย
สามร้อย คุ้มไหมเนี่ยหนึ่งไร่กว่าไร่เลยนะ
ก็จะเอาให้เสร็จไงเดี๋ยวเขาวางเลย
นี่ค่ะ
พ่อพามา ทำไมทางนี้พ่อบอกว่ามาได้มันมาไม่ได้
นู้นเส้นนู้นเข้าอะไรเส้นนี้
ตรงไหน เอาก็พ่อบอกว่าเลี้ยวตรงนั้นดิ
อีมุดจูเนาะ
วายโดนเทศเฉยเลย
บัวบังบัวบัง
ก็พ่อบอกหนูเข้าตรงนี้หนู
ใช่เขาอ่ะ
ไปเลยหนูถ่ายเลยถ่ายเลยเนี่ยค่ะพนักงาน
นี่ครับคนปลูกหญ้า
ปิดหน้าก่อน
ปลูกหญ้า
สวัสดีนะเขาด้วยวะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ร้อนไหมคะ ถามหน่อยสิ
หนาวหนาว เย็นเย็นมันตกแรง
ซื้ออะไรให้มาเขากินด้วยด้วย ขอบคุณเขาตำส้มตำส้มอะไร เอาคนเอา
อ่ะให้ขี่รถไปเอา เอ๊ะ
ฝั่งนี้ขึ้นแล้ว
ดู
ดู
พ่อศักดิ์ทำไมนั่งโอ้โห ไม่เกรงใจใครเลย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
นั่งไม่เกรงใจใครเลย
จะเกรงใจทำไมคนบางเหนื่อย
นี่ขึ้นแล้วนะ
เฮ้ยนันนี่ปลูกวันไหนคะ
ฮะ
ปลูกวันไหนคะ
อันนี้ปลูกอาทิตย์ที่แล้วค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ
ขึ้นไวนะ
ค่ะอันนี้อาทิตย์ที่แล้ว ที่พันหญ้ามาแจกนะคะ
ขึ้นไวมากเลย ปลูกตั้งแต่สุดนู่นเลยใช่ไหม
ค่ะนี่ค่ะตรง
เอ๊ะตรงนี้หนูจำได้เหมือนหนูเคยมาปลูกนะ
ไม่แปลงที่หนูปลูกอยู่แปลงนู้น เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงที่หนูปลูกด้วย นี่พันหญ้าที่ องค์การสวนสัตว์แจกให้นะคะแล้วก็ได้เอามาลงไว้แล้วส่วนหนึ่ง ขึ้น เต็มเลยนี่ค่ะ ก็แค่ตรงพุ่มไม้ ฝั่งนู้นก็เป็นของอีกเจ้าหนึ่ง
อืม
แล้วของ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 เมษาก็ยาวไปถึงตรงที่เรา หลงป่านะคะ นี่ค่ะสี่ไร่
สีไร่
ค่ะ
ซื้อกี่บาทแม่
ไม่ได้
หรือว่า หรือว่าใครให้
ไม่ไม่ได้ซื้อค่ะที่ตรงนี้คือโครงการโคชโคชนาจากจังหวัดสุรินทร์ให้เราปลูกหญ้าไว้ให้ช้างนะคะแต่
อ๋อ
พันหญ้าไม่พอเราก็ได้สั่งพันหญ้ามาเพิ่มเลยนะคะแล้วก็จ้าง
ทั้งหมดกี่บาทคะสั่งพันหญ้ามา
จ้าง หมื่นกว่าบาทค่ะ ประมาณหมื่นหมื่นห้าค่ะ
เสียดายตังค์ไหมคะ หรือว่า
ไม่เสียดายค่ะ
ทำให้ช้าง
ทำให้ช้างค่ะสบายใจค่ะ
สบายใจ
ค่ะติดลบก็ไม่เป็นไรค่ะ
ถ้าไม่ถ้าฝนไม่ตกก็คือตายอย่างเดียว
ถ้าเนี่ยนะคะเราวางเสร็จแล้วถ้าเราก็เราจะรอดูว่าฝนตกไหมถ้าฝนไม่ตกก็คือตายนะคะเพราะว่าเป็นดินทราย จะร้อนร้อนมาก นี่ค่ะ
ตายอย่างเดียว
ตายอย่างเดียว <laughs> ตายอย่างเดียว
อย่าว่าแต่หญ้าเลยคนก็จะตาย
<laughs> ว่าว่าจะเต็มไหมคะ
ไม่เต็มไม่เต็ม
ไม่เต็ม ก็ใส่ประมาณกี่ต้น
ทางนู้นน่ะแม่
ใส่สามต้นเองนั่นน่ะ
ใส่สามต้นสิบตันไม่เต็ม ก็ ต้องสั่งอีกอืม
ไร่นั้นมันน้อยนิดนึงเองนี่ประมาณไร่หนึ่งมั้ง
ฮะ
ไร่ที่เราปลูกตรงนู้น
ก็สี่ไร่รวมกันนะสองหนึ่งสองสามสี่แปด
นู่นยาวไปถึงนู่นเลยเหรอหรือว่าเขตต้นไม้
ค่ะนี่ไงต้นไม้เนี่ยต้นไม้ใหญ่ ก็ไปถึงนู่น ตอนนี้ก็ปลูกฝั่งปลูกทีละฝั่งก่อน เวลาจะได้รู้ว่าเหลือมากเหลือน้อยขนาดไหน
เดี๋ยว เดี๋ยวเรา จะไปซื้อสปอนเซอร์ เอ็ม ร้อยมาให้มามาให้เขากิน
ให้คนงานนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
ฮะ
ฮะ
ก็ได้
พี่ปอน
แซมแซมแซมเน่า เออ
น้องชาย
แซมละนะฮักเกีย
โอ้ ขโมยแตงโมลูกหนึ่งได้ไหม
แล้วก็จะเอาแตงโมมาจากไหนขอกินก่อนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ให้ไว้ให้เขากิน
ขอลูกนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุณไม่ได้ทำงานอย่าไปกิน
นะ
เออไว้ให้คุณก็ทำงานกินมันจะดีกว่า นู่นคน มันนั่งรถมีแล้ว
ลูกก็ทำงานทุกวันกินไม่ได้เหรอฮะ
มีแล้ว ฮะ
ลูกไม่ได้
ลูกทำงานทุกวันกินไม่ได้เลยเหรอ
กินไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ทำงานอะไร
เข้าใจ
ให้คนก็ทำงานหนักๆกินมี
โอ้โห
คุณพ่อ
แรงแรง
เก็บขี้ช้างทุกวันเลย
ใจร้าย เออคุณพ่อใจร้ายนะ
เอ้า
อืมคุณพ่อใจร้าย
ใจร้าย
แล้วแล้ววางไปทางนี้แล้วก็วางทางนู้นกลับมาใช่ไหม
เออวางทางนู้นกลับมา เพราะว่าถ้ามันเลือให้มันเลือทางนี้เวลานั้นเราจะ สั่งถูก
ถ้าเหลือฝั่งเหลือฝั่งนี้
ดูค่ะ นู
ฝั่งนี้มันก็จะเพิ่มทีหลัง
่นยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ เยอะมาก
น่าจะสองวัน
สองวัน
มันยากเลย มันขึ้นหมดเลยได้ ขึ้น
หญ้ามันแตกหน่อแล้ว
ถ้าฝนตกหนักเกิดทุกเม็ดเลย ถ้าฝนตกนี่เกิดทุกเม็ดเลยเนาะ
โรยปุ๋ยไหมนี่
นวัด
ฮะ
บัดถ้าฝนตกเกิดทุกเม็ดเนาะ
แม่ยืมตังค์ซื้อปุ๋ยหน่อยสิ
ฮะ
แม่ยืมเงินซื้อปุ๋ยหน่อยสิแม่ไม่มีตังค์ ตังค์แม่เหลือไม่กี่บาทเอง
ใคร
แม่ยืมเงินหนูอ่ะ
อู้นี่นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านดูนะคะคนยืมเงินลูกนะคะ
<laughs>
ดูค่ะ
ไปยืมเงินลูกก่อนไงไม่มีตังค์ซื้อปุ๋ยตังค์ไม่พอ
เบิกในบัญชีบ่
ใช่เปิดในบัญชีโอปอ
เงินหนูมีกี่บาทละ
สองร้อยกว่าบาท
สอง
ฮะ
สองร้อยกว่าบาท
เอาดีๆ
เงินกองทุนโรงเรียนไง เบิกก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
เบิกก่อนไม่ได้
นี่นะคะร้อนมากเลย
ร้อน
ขนาดเดินมาเฉยๆยังปวดหัวนะ
เดินตั้งแต่นู้น
ในรถคุณอยู่ไหน
นุ่ม
ทำไมมาเอามาทางนี้เนี่ยมาทางนี้เลย มาทางนี้เลยออกทางนี้สบายถึงถนน
ฮะ
ไปได้ไหม
ได้นี่อาปามาตรงนี้เอง
นะ
นี่ตรงนี้ใกล้ๆนี่
เราก็ต้องต้องขี่ออกไปตรงนู้นแล้วก็ค่อยกลับมาทางนี้ใหม่
แม่อุตส่าห์ทนลัดป่ามาทางนี้
อืม
ถูกน้ำปักด้วย
อ๋อ น้ำเกี่ยว
<laughs> เหมือนคนเมาอ่ะป้าขี่รถเข้าป่าเนาะ ทางมันมีให้ขับไม่ขับเนาะขี่รถตก
อาปาอาปาขับรถลงตรงเข้าป่าที่ไหน
กันเทนา
ใครขับรถเข้าป่า
ฮะ
หัวเราะ ฮะ นะคะ ถ้า
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆปลูกหญ้าด้วยนะคะ
ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ